ดีใจนะครับที่7กว่าเดือนกว่าๆที่ตองห่างหายไปวันนี้ลงสนามมาแล้วก็ เซฟประตูได้เยอะพอสมควรนะ
ครับก็
โอ้เรื่องการกลับมาก่อน
ขอบคุณ ผู้ให้การรักษา หมอพรเทพแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมงานสตาฟที่บาเซม แอนดี้นักกายภาพแล้วก็พี่ต้นของ เมืองทองเองก็ดีก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจผมจน ผมกลับมาได้วันนี้ครับผมก็ ที่ลืมไม่ได้คือพ่อแม่ครอบครัวที่ให้กำลังใจจนกลับมาได้วันนี้ครับผม
ครับวันนี้จะเห็นมีช็อตเซฟอยู่หลายต่อหลายจังหวะด้วยกันนั่นแสดงว่าตอนนี้ก็น่าจะ 99% แล้ว
ครับตอนนี้ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรแล้วแล้วก็
ไม่มี
ไม่มีครับแต่ว่าก็อยากจะให้ดีกว่านี้แล้วก็อยากจะฟิตซ้อมให้ดีกว่านี้ครับผม
ครับก็บิ๊กแมตช์จังหวะของเกมเขามีโอกาสแค่ครั้งเดียวเขาเป็นประตูได้ไม่เป็นไรนะพยายามปลุกเพื่อนให้กลับมาให้ได้ในเกมหน้า
ครับ ใช่ครับ ก็ยังถือว่าไม่เสียหายครับชลบุรีก็เป็นทีมใหญ่แล้วก็เราเสมอเขาก็ไม่เสียหาย อีกอย่างหนึ่งก็ คือเราก็ไม่ได้เสียขวัญและกำลังใจอะไรทั้งสิ้นก็คิดว่าแมตช์หน้าก็ยังโอเคอยู่ครับผม
ครับผมเพราะว่าเรามองเกมต่อเกมยังเหลืออีก7นัดอีก21คะแนนยังพอมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
ใช่ครับก็คือเรายังมีความเชื่อแล้วก็เรายังคงต้องมุ่งมั่นฝึกซ้อมต่อไปในทุกๆเกมที่เราจะเจอแล้วก็ มีสมาธิกับทุกๆเกมที่เราจะเจอต่อไปครับผมก็อยากให้ทุกๆคนเชื่อเหมือนกับที่พวกเราเชื่อ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาส่งเสียงเชียร์พวกเราเหมือนเดิมอย่างวันนี้ผมดีใจมากๆที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเต็มสนามสีแดงเต็มสนามเลยก็ขอบคุณจริงๆถ้าไม่มีพวกคุณวันนี้ก็อาจจะแพ้ก็ได้ครับผม